5 บาท รองเท้ามันโลน
ได้เบิ่งดิจักลูก โอ้ โอ้ ขอกินเต้า กินเต้า อีเฮ็ดหยัง
เอามาให้ ไม่ได้ถามก่อนนะว่าเขาเอามาให้แล้ว เขาแถมมาให้สาม เนี่ย เปียกบางดีจังวะ
เออ งาม
พร้าวโลนที่ว่าพอเท่าตะมอยนะ
มะพร้าวลูก มะพร้าวลูกละ 5 บาทยังมีขายอยู่บ่ โอ้
โลนเนาะ เฮ้ย อยู่อนามัย ยาย
เนาะ แล้วอีเฮ็ดหยังกิน
ไอ้บดเพียก แม่ซื้อเพียกมา 3 โล 5 แล้ว 50 บาท
เออ บดกินผู้เดียวเตี่ย เป็นบ่ กินผู้เดียว
แม่เฮ็ดไปหั่นน่ะ เฮ็ดกินใส่ปากเจ้าของ นางเอ้ย ยากก็สิได้สด บ่ยากก็ใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็เอาออกมาอุ่น
เอาเข้าตู้แข็งเป็นไอติมไปก็ได้ก่อ
มันจากโมงแล้วเนี่ย โอ้ บ่าย 2 อีบ่าย 3 บ่าย 2:28 บ่าย 3 กว่าๆ ก่อนแม่จะไป พออยู่ต้องลาดมาทางข้างบ้าน แห้ง โอ้โห สองมื้อบ่ได้หดน้ำมา เบิ่งแล้วอาการบ่ค่อยทำ แดด ดูที่น่ะ บักแตง เอาดินขุดหลุมแล้วทีนี้แม่เอาดินขี้เถ้าแล้วก็เอาดินใหม่ไปเฮ็ดเป็นหลุม แม่ปลูกแตงไว้อีกแล้วก็
เออ ขยัน ขยันจัง อันหากะไปฉีดยามา อันปวดหลัง อันหากะไปฉีดยามาก็อย่าไปหักโหมหลายล่ะ
อ้าว บ่ได้ขุดได้ก้นเนาะ ล้างถ้วยก็นั่งล้างถ้วยเนาะ ตากผ้าก็ปั่น
เว้าหมาดๆ เว้าบ่ทันลืมว่าไปขุดหลุมปลูกแตงอีกแล้ว ก็ว่าบ่ได้ขุดจั่งใดบุ
บ่ ตั้งแต่บ่เป็นพู้น ไปขุดเอากระปิดไปนั่งขุด ขุด ขุดให้มันเป็นโพรง แล้วเราก็ผสมดินกับดินซื้อกับดินธรรมดาไปใส่หลุม ย่านมันเป็นเสี้ย เข้าใจบ่ ดินเก่าอะ ว่าลองภูมิว่าแม่ โอ้ กูลองวิธีใหม่ก็นะ ปลูกตัวของเก่าของเก่า ก็ขึ้นงามยอดบักใหญ่กว่าว่า สองมื้อแล้วบ่ได้หดน้ำนางเลย โอ้ เอางัดที่หน้าว่าก่อมาฮอดอ่ะ แล้วแต่กูเฮ็ดวะ กูเอิ้นมึงบ่มา อาแหม่ก็ตั้งวิ่งหัวน้ำ ทั้งปลาปักผึก ทั้งแล่นมาแบกบักเขีย เจ้าอย่าเอาให้ทันใจจะเอา คันถ้าว่าเอาให้ทันใจนี่ เจ้าก็นั่งซักเอา จังบ่ได้ <laughs> ยากกับเคียง <laughs> มันบอกนะ เอา บ่ให้อ่านหนังสือก็ มีตัวหนังสืออ่านก็บ่ค่อยเรียนแล้ว ก็บ่อยากเรียนก็ โอ้ย อีพ่อเอ้ย เว้าคือจังเนาะวะ
เอาเลยหน้าจอไปแล้วนะ หันมาหน้าจอก่อน อัดวิดีโออยู่
กำลังแม่ กำลังออกมา ถ้วยสามหลามแหลมล้างเบิดแล้วบัดนี้เนี่ย ก็สิขูดบักพร้าวไว้จังอีไป ได้น้ำตาลจักหน่อย เพราะว่าเขาบ่ให้ลงรถเด็ก บักพร้าวมาตลาดหนังว่าก็ว่าที่พ่อเขา อันที่ว่าปลาร้าบ้านดงนะ ไปรอจนอีบ่าย 3 โอ้ย ปลาร้าเด็กก็ซื้อไปกินเถอะวะ แม่อีปุ้ยเอ้ย ปลาร้าเขาปลาร้าตง แต่ว่าเขาทำปีนี้ไง มันบ่ล่มบ่จม แม่อยากได้จากถังหั้นจังว่า อู้ โตขาวสะอาดดีจัง เปิดออกอะยาย เจ้าให้ข้อยซิมได้บ่เนี่ย ดาวซิมแม่ก็ว่า ข้อยซิมนี่ย้อนหยังรู้บ่ ถ้าขมข้อยบ่เอา เขาเว้าตรงๆ เลย โอ้ ถ้าขมข้อยบ่ซื้อเด้ ราคาแพงก็ ถ้าบ่ขมแพงข้อยก็ซื้อวะ 2 โล 5 2 โล 100 ซื้อมาใส่ให้ แล้วก็เอาขี้เถ้าอัดไว้ ซัวโตอีมา โอ้ย ไปลาเป็นต้นเป็นต้นอยู่จังอะ ปลาตุงเขานะ อันหนังว่านะ
แล้วบ่ไปเห็นปลาแม่น้ำ ซื้อมาเฮ็ดเองปลาร้า
อ๋อ อยู่ใด เขาเฮ็ดเป็นปลาร้าเบิดนะ ก็ถูกดี ก็โลละ 50 บาท ก็ซื้อ 2 โล 100 มันบ่ดีกว่าติ อย่างอีมาหาข้าวคั่ว เกิดคั่วบ่ล่ม ยายหั้นยังตายแล้ว อันอยู่ท่าพลนะ
<laughs> โอ้ ผู้เฒ่า โอ้ ผู้เฒ่าปลาร้าที่ซื้อมาประจำมาบ่อยู่แล้ว
อ๋อ อันที่ว่าคนขาวๆ ที่อยู่บางเนี่ย ที่ว่าเขาขายหมูแล้วเขาย่างอ้อมเรามาแถวเนี่ย
เออ ยายปลาร้าท่าพล เฒ่าแล้วเนาะ เพิ่นก็เฒ่าหลายแล้ว
โอ้ย อยู่นี่ดีจังละ มีแต่ญาติเพิ่นวะ อยู่หน้าดำๆ บอกแกก็บ่ค่อยมาแล้วเดี๋ยวเนี้ย แกทำเป็นถุงเป็นถุง บางทีหลานเขาก็มาขายให้ แกก็แล้วเนาะ เกิดก่อนแม่เนาะ